มาดูรถ Wildtrak สีส้มกันค่ะ วันนี้ชีจะพาพี่ๆนะคะมาชมรถตัว WildTrak นะคะ ตัวขับ สี่ Bi-Turbo เกียร์ สิบ speed ค่ะ ตอนนี้เป็นราคาใหม่แล้วอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท กับสีส้มพิเศษเพิ่ม หมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีการแต่งส่วนไหนกันบ้างที่เพิ่มความหล่อความเท่ได้ขนาดนี้นะคะ เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย จุดเด่นนะคะ ด้านบนตัวกระโปรงนี้นะคะ เป็นสกูปทรงฟิตค่ะ พี่ๆสังเกตว่าสกูปตัวนี้จะเป็นสกูปหน้ากว้างนะคะ คือกินเกือบเท่ากระโปรงทั้งหมดแล้วนะคะ สกูปตัวนี้สามารถเลือกลายได้ด้วยว่าจะเป็นม้ามัสแตงตัวแรดหรือว่าตัวกระทิงได้ด้วย อย่างรถคันนี้นะคะเราเลือกเป็นตัวม้ามัสแตงสังเกตการเล่นสีของเขานะคะ ทุกอย่างเล่นเป็นสีดำเงาตัดกับสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยงามมากๆเลยเพราะว่าปกติเราอาจจะไม่ค่อยเห็นการตกแต่งแบบนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นสีดำเงากับสีส้มนะคะ เรียกว่าลงตัวออกมามากๆ เพราะว่าธีมคันนี้สังเกตดีๆนะพี่ว่ามันจะเป็นดำเงาตัดกับตัวสีรถนะคะ ถัดมาด้านล่างด้านล่างลงมานี่ค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าของตัว Victor นะคะ สังเกตว่าหลังๆ เราจะพบกันบ่อยขึ้นเนาะมีความหล่อเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ให้ สาม ดวงเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญเลือกโทนสีได้ว่าจะส้มหรือสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไฟที่พี่เห็นตัวนี้นะ มันมีไฟติดนะคะ สว่างขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้สว่างจนกลบตัวไฟ daylight นะคะที่สำคัญนี่ตัวขับสี่ของเราอยากจะอวดมากเลยนะคะก็คือไฟลูกแก้วของเราตัวนี้มีความอัจฉริยะมากสามารถหลบหลีกไฟสูงไฟต่ำได้นะคะ ดีมากๆเลย และตัวขับสี่ของเรานะจะมีการทำงานของตัว เอ เอ ดี ด้านบนนะคะ ด้านบนควบคู่กับการทำงานของเรดาร์นะทำงานคู่กันนะคะ เอาไว้ทำอะไรนะคะ ไว้ตรวจจับตัวรถคันข้างหน้านะคะที่มันมีพวกระบบเบรกให้อัตโนมัติพวกนี้นะพี่ก็ตัวนี้สามารถทำงานได้ดีมากๆด้วยนะคะ ถัดมาตรงนี้ที่พี่เห็นนะคะ ชุดกันชนเหล็กตัวนี้ เป็นชุดกันชนเหล็กรอบคันนะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้าของตัว Hamer รุ่น Atlas นะคะ ตัวนี้เขามี signature คือไฟค่ะพี่ไฟตัวนี้จะเป็นเหมือนไฟลูกศรนะคะทำงานเป็นการวิ่งนะเหมือน step วิ่งนะดูสวยงามมากๆ แล้วก็มีหูลากจูงสีแดงนะคะ ตัวนี้ที่สามารถเลือกทำสีได้ด้วย แต่อย่างคันนี้ก็เลือกเป็นสีเดิมก็คือสีแดงนะคะ ที่มากับตัวกันชนเขานะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะพี่ นอกจากที่จะเป็นกระจังแล้วลูกค้าขอเลือกเป็นคิ้วซุ้มล้อของตัวชุด Victor ด้วย ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นทรงเหมือนองค์เขาเรียกองศาเหมือนสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ว่ามีความมนเข้ามาด้วยรับกับตัวล้อมากๆเลยนะคะ ตัวล้อตัวนี้จะบอกว่าซีรีส์ยางนะคะจะเป็นซีรีส์ยาง สามศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางของ Lenso นะคะ ส่วนแม็กเป็นของ A Vampire ตัดขอบด้วยสีแดงเขาเรียกว่าเป็นสีที่ใกล้เคียงกับตัวรถนะคะ ก็ออกมาเรียกว่าเข้ากันได้ดีสุดๆไปเลยนะคะ สังเกตอย่างหนึ่งพี่ๆ ช่วงล่างตัวนี้นะมีการยกก็แนะนำค่ะ เปลี่ยนปีกนกปรับองศากับลูกหมากกันโคลงนะมีหลายแบรนด์ให้เลือกแต่อันนี้ที่เราเห็นเป็นของออปชั่นนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยเหลือช่วงล่างของพี่ได้ดีมาก แล้วก็ลดการกินหน้ายางได้เป็นอย่างดีที่ไม่ต้องคอยเปลี่ยนล้อกันบ่อยๆนะคะ เต็มมากๆนะคะ เรียกว่าด้านข้างนี่ก็แน่นไม่แพ้กันค่ะ มีกับข้างของชุด Victor ตัวนี้เพิ่มเติมมาแล้วก็บันไดเหล็กเป็นของแบรนด์ Hamer นะคะ เป็นรุ่น Shadow ตัวนี้สามารถเลือกได้นะพี่ว่าอยากได้มีความหยาบหรือไม่มีความหยาบก็ได้นะคะ มาช่วยกันลื่นได้ด้วยนะ แล้วก็ของเขาจะมีไฟส่องสว่างนะคะ เวลากลางคืนได้เห็นชัดเลยนะสำหรับตัวบันไดเหล็กรุ่นนี้นะคะ ด้านบนขอถ่ายนิดนึงนะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ลืมเก็บรายละเอียดนะคะ ปกติตัวราวหลังคาของรุ่น WildTrak เขาจะมีให้แต่เป็นสีเหมือนโครเมียมนะคะ แต่นี้ลูกค้าขอเก็บเป็นสีดำด้านค่ะ เป็นดำด้านนะพี่ตัวนี้พ่นมาไม่ได้มากับโรงงานสีแบบนี้ค่ะ พี่สามารถเลือกทำสีได้ด้วยนะคะ มันก็จะเรียกว่าดูดุเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ด้านหลังอาจจะแปลกตานิดนึงว่าทำไม WildTrak เป็น roll bar เหล็กนะไม่ใช่ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนค่ะ ยกถอดออกไปใส่เป็น roll bar เหล็กของแบรนด์ Hamer รุ่น Night Fury นะคะ ก็จะเป็นทรงท่อคู่แบบยาวนะคะ เป็นทรงเหมือนปลายกระบอกปืน ตัวนี้รุ่นยอดฮิตจริง ๆนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สี่ ขนาบข้างกับไฟถอยหลังด้วย ตัวนี้เวลาพี่ถอยหลังจะมีไฟขนาบข้างตัวไฟเบรกนะคะ ดูเขาเรียกว่าออกมาลงตัวมากๆนะคะ มีความเขาเรียกว่าได้ของแบบของดีไปจริงๆนะตัว roll bar ตัวนี้นะคะ และด้านหลังนะมาดูกัน มีตัว ข้อฝาท้ายนะคะเว้นโลโก้นะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีเดียวกับรถพร้อมอะคริลิกนะคะ ตัวนี้เป็นตัดสีดำนะคะ ให้มันดูไม่กลืนกับตัวรถมากจนเกินไปและกันชนเหล็กด้านหลังนะคะ เป็นตัวของโนวาค่ะ ของตัว Hamer นะพี่ ตัวนี้ข้อดีของเขารุ่นนี้นะคะ แข็งแรงไม่พอเนี่ยเสริมอ c เซสซอรี่ได้ ตลอดเลยนะคะ เขาเรียกว่าเว้นช่องว่างไว้ให้พร้อมเลยนะคะ พี่แบบนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนเรียกว่าอยากได้ชุด แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะหรือว่าจะแต่งแบบอื่นก็ได้ ที่นี่เราเชี่ยวชาญกันอยู่แล้ว ติดต่อมาที่ตั้มกาชีเลยค่ะ ศูนย์ หก สอง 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 เก้า สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ ติดต่อมาได้ตลอดเลยหรือ inbox มาก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ชีปลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ